ห้า ที่สุดน้ำหอมสำหรับฉีดในหน้าหนาวที่จะสร้างบรรยากาศความหนาวกี่โมงของประเทศไทยให้เกิดขึ้นจริงได้นะฮะกลิ่นของผู้ชายปารีส sophisticated ผิวสะอาดเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวผมฉีดในชีวิตครั้งสองครั้งแต่วันที่ผมฉีดคนทักประมาณสามคนผมไม่แน่ใจว่าในสาขาไทยยังมีขายอยู่ไหมถ้ามีรีบเก็บครับชอบที่สุดใช้หมดมากที่สุดกลิ่นหนึ่งในคอลเลกชันผมตั้งแต่ผมสะสมน้ำหอมมาเป็นสิบกว่าปีนะครับมันคือ สวัสดีครับผมเบิร์ดนะครับจาก Scent of Byrd นะกลับมาพบพวกคุณอีกแล้วครับคิดถึงทุกคนจริงๆคลิปนี้ครับชอบเป็นการส่วนตัวถ้าใครติดตามผมมานานๆจะรู้ว่าผมจะเป็นคนชอบน้ำหอม deep หน่อยหวานนิดๆมีความ feminine นิดๆทำให้เรารู้สึกอบอุ่น unique เซ็กซี่ sensual ยั่วยวนมันถึงช่วงนี้ของปีเรียบร้อยแล้วครับก็คือช่วงหน้าหนาวนะครับอากาศเย็นขึ้นก็ทำให้คนที่บ้าน้ำหอมอย่างเราเนี่ยครับรู้สึกว่าเฮ้ยเราได้ใช้น้ำหอมที่หวานขึ้นได้ใช้แนวหนักขึ้นได้นะครับมันเลยเป็นช่วงเวลาของปีที่ผมรู้สึกว่า happy มากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้ครับผมจะมารวมห้าที่สุดน้ำหอมสำหรับฉีดในหน้าหนาวปีนี้ครับถ้าใครกำลังจะหาน้ำหอมที่ฉีดแล้วสร้างบรรยากาศความหนาวสร้างบรรยากาศความ festive ความคริสต์มาสความปีใหม่ผมว่าห้ากลิ่นนี้น่าจะตอบโจทย์มาดูกันว่ากลิ่นไหนเนี่ยจะเป็นน้ำหอมที่เป็นที่สุดสำหรับฉีดในหน้าหนาวของช่อง Scent of Byrd ไปดูกันครับ กลิ่นแรกครับ Aesop ชื่อรุ่นว่า Hwyl นะฮะกลิ่นนี้คือตอนนั้นเราไปที่เกียวโตในหน้าหนาวเรามีโอกาสได้ไปวัดเยอะมากมีวัดหนึ่งที่ผมไปแล้วผมประทับใจมากวัดนั้นบรรยากาศต้นสนเต็มไปหมดเลยนะครับแต่พอเป็นหน้าหนาวอ่ะมันก็จะไม่มีใบสนนั้นนะเขาเรียกว่าฮิโนกิเป็นไม้ที่เขาเอามาทำพวกอ่างออนเซ็นทำบ้านญี่ปุ่นสไตล์แบบเรียวกังเดินไปเดินมาแล้วก็จะไปเจอศาลเจ้าที่อยู่ข้างในก็จะจุดพวกกำยานรอบล้อมนะก็จะมีเป็นสายน้ำมีแม่น้ำมีตะไคร่ชื้นๆอยู่รอบๆวัดมันทำให้ผมนึกถึงวัดนั้นเพราะกลิ่นในนี้คือมีกลิ่นทั้งกำยานบวกกับกลิ่นต้นสนเกิดความรู้สึกเซนสงบฉีดไปทำงานดีมันทำให้จิตใจเราสงบหรือว่าสร้างบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองกันดูครับหนาวแบบญี่ปุ่นสายธรรมชาติต้องมีครับวิวจาก Aesop เมื่อกี้เราไปสายแบบธรรมะเรียบร้อยแล้วต่อไปเราจะเป็นสายบาปกรรมครับอันดับที่สี่มีชื่อว่า Celine ครับ nightclubbing ชื่อก็บอกแล้วครับต้องเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวกลางคืนแน่นอนผมมันคือกลิ่นของผู้ชายปารีส sophisticated ผิวสะอาดเพิ่งอาบน้ำแต่งตัวมีอายุหน่อยสักสามสิบกว่าสี่สิบขึ้นไปใส่เสื้อดำออกไปเที่ยวผับกลางกรุงปารีสเที่ยวไปได้สักพักเขาออกไปสูบบุหรี่ครับแล้วกลับเข้ามาในผับคือกลิ่นนั้นเลยครับข้อเสียของกลิ่นนี้มีอย่างเดียวการกระจายและการติดทนน่ะไม่ได้ดีมากกลิ่นมันเหมาะกับการไปเที่ยวผับไปบาร์เหมาะกับการไปเดทซึ่งไปบาร์ไปเดทผมมองว่า สี่ห้า สเปรย์กำลังโอเคแต่ถ้าคุณจะเน้นตามชื่อมาเลยไปคลับเจ็ดขึ้นครับคุณถึงจะสู้ Sauvage Bleu de Chanel Baccarat Rouge Five Forty ในผับสมัยนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครอยากได้ลุค bad boy ดูหรูตัวนี้ทั้งสะอาดทั้ง dirty ในตัวเดียวกันครับแนะนำมากๆ อันดับที่สามครับผมฉีดไม่กี่ครั้งในชีวิตผมครั้งสองครั้งแต่วันที่ผมฉีดอะทุกคนทักไม่ใช่คนเดียวทักประมาณสามคนในคืนเดียวมันคือกลิ่นนี้ครับ Black Lacquer ของ Tom Ford ครับ กลิ่นนี้ผมไปงานเปิดตัวเขาเลย ตอนแรกเราดมแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นกลิ่นที่น่าสนใจนะ กลิ่นมันกลับไปเหมือน Tom Ford ยุคเก่าๆ ที่เราชอบพวก tobacco vanille Noir de Noir Oud Wood อะไรเงี้ยกลิ่นเข้าถึงยากกว่า Tom Ford แต่เท่อะแต่เราก็ยังไม่ได้ซื้อเพราะราคามันโหดมากจริงๆนะครับ จนวันหนึ่งผมก็ไปเที่ยวต่างประเทศนี่แหละ ลองเล่นๆ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นมันแปลก แต่ผมคิดว่ากลิ่นสไตล์นี้เทียบกับคนที่ฉีดน้ำหอมทั่วไปที่เขาฉีดกันเยอะๆสมัยเนี้ยนะฮะผมว่ากลิ่นนี้จะเป็นกลิ่นที่คนมาเอ๊ะกับคุณมากกว่ากลิ่นสไตล์พวกนั้นพอเอากลับมาฉีดที่ไทยนะครับคำชมที่ผมได้จะเป็นแนวว่าเฮ้ยมึงฉีดกลิ่นเลยวะเธอฉีดกลิ่นเลยวะกลิ่นมันแตกต่างดีเขาจะพูดคำนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดีนะแล้วพอผ่านไปเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันหอมอ่ะมัน unique แล้วกลิ่นมึงยังอยู่เลยว่ะข้อดีของกลิ่นเนี้ยผมว่าคือความ unique และความติดทนนานที่ดีมากๆซึ่งอยากรู้แล้วใช่ไหมมันกลิ่นแบบไหน มันคือกลิ่นผู้ชายคนหนึ่งที่เข้าไปในโบสถ์ที่โรมอ่ะกลิ่นกำยานที่แรงมากๆแต่ในโบสถ์นั้นน่ะมันมีเปียโนอยู่เว้ยคุณที่เป็นไม้และเคลือบแลกเกอร์มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมันอยู่แล้วเป็นโบสถ์แบบโบราณมากใช้วิธีจุดคบเพลิงก็เลยจะมีกลิ่น smoky เข้ามานี่คือกลิ่นของ Black Lacquer ครับพยายามมากที่สุดละให้คุณเห็นภาพเนื่องจากผมยังฉีดไม่เยอะมากแต่ผมรู้สึกว่ากลิ่นสไตล์นี้ถ้าฉีดไปคลับไปบาร์อยาก grab attention อ่ะผมว่าน่าจะดีมากๆ unique เพิ่มความหรูหราให้คุณแน่นอนติดทนนานอ่ะ proven ละคนที่แบบอยู่ข้างผมไม่ว่าเพื่อนผู้ชายผู้หญิงก็จะบอกว่าเฮ้ยน้ำหอมกูหมดไปแล้วน้ำหอมมึงยังอยู่มันเลยเป็นกลิ่นที่ผมคิดว่าเป็นอันดับสามที่ผมจะใช้บ่อยที่สุดในหน้าหนาวนี้นะครับก็ไปลองดูกันครับลองที่ผิวก่อนก่อนจะซื้อนะคุณอาจจะไม่ชอบกลิ่นสไตล์แบบที่ผมชอบก็ได้นะ Black Lacquer ครับ ส่วนอันดับที่สองครับ Oldie but Goodie ครับมันเป็นน้ำหอมที่อยู่ในคอลเลคชันผมมันเนิ่นนานแล้วแหละแต่ไม่นานเท่าอันที่หนึ่งแอบมีใบด้วยมันเป็นกลิ่นแนว gourmand ที่ผมชอบที่สุดกลิ่นหนึ่งในชีวิตที่ผมเคยใช้มานะครับมันคือ Tonka Imperial ครับของ Guerlain ผมจะพูดว่ามันเป็น the best Tonka bean fragrance of all time ได้ไหม Tonka เนี่ยเป็นวัตถุดิบน้ำหอมหนึ่งที่เป็นถั่วครับสารสำคัญที่อยู่ในนั้นมีชื่อว่าคูมารินครับจะให้ความรู้สึกฟางๆวานิลานิดๆเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นเนี้ยเวลาดมให้คุณนึกถึงภาพคุณเดินเข้าไปในบ้านสแกนดิเนเวียหนึ่งที่มันมีบานหรือมีอะไรที่เป็นฟางแล้วข้างในนั้นน่ะจุดเตาผิงอยู่มีความ smoke นิดๆไม่เยอะคุณแม่คุณกำลังเอาโกโก้ร้อนใส่นมแอลมอนด์เข้าไปนิดนึงแล้วก็โรยด้วยผงวานิลาผงช็อกโกแลตนิดนึงนะครับมาให้คุณจิบนี่ครับมันคือกลิ่นของ Tonka Imperial ครับ Winter in the Bottle เลยนะฮะแต่รู้สึกว่ากลิ่นนี้จะไม่ผิดจะ discontinue แล้วนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าในสาขาไทยยังมีขายอยู่ไหมถ้ามีรีบเก็บครับถ้าใครชอบแนว gourmand แต่ไม่หวานนะชอบน้ำหอมวานิลาหรือชอบน้ำหอมสไตล์ Fève Délicieuse อะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่ามันเป็นกลิ่นที่ the best ที่สุด Tonka Imperial ครับน้ำหอม gourmand ที่ผมรักที่สุดกลิ่นหนึ่งครับ และแล้วก็มาถึงน้ำหอมหน้าหนาวที่เป็นอันดับหนึ่งของช่อง Scent of Byrd ครับกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมว่าดีที่สุดสำหรับตัวผมผมชอบที่สุดใช้หมดมากที่สุดกลิ่นหนึ่งในคอลเลกชันของผมตั้งแต่ผมสะสมน้ำหอมมาเป็นสิบกว่าปีนะครับ มันคือ Dolce Gabbana the One Eau de Toilette ด้วยนะครับ Eau de Toilette เป็นกลิ่นที่โชว์ skill ของคนปรุงน้ำหอมได้มากกว่า Eau de Parfum เยอะ มันมีมิติกว่าชัดเจน แม้ Eau de Parfum เนี่ยจะติดทนมากกว่านิดหนึ่งครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งแต่ความติดทนนั้นนะมันสู้ไม่ได้กับการที่กลิ่นมัน complex กว่า มันเห็นขั้นตอนการพัฒนากลิ่นที่ชัดเจนกว่า แค่คุณฉีดกลิ่นนี้เพิ่มสัก สอง สเปรย์ก็ติดทนเท่า Eau de Parfum และคนปรุงก็คือ Olivier Polge ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเขาเป็น perfumer ของ Chanel ไปแล้วนะ แต่ตอนนั้นน่ะที่ปรุงกลิ่นนี้ยังไม่เป็นนะครับกลิ่นนี้คุณจะไม่รู้สึกเลยว่ามันเป็นกลิ่นของ Chanel มันต่างกันชัดเจน ช่วงแรกที่คุณได้กลิ่นอ่ะมันจะเป็นกลิ่นสไตล์ aromatic เพิ่งโกนหนวดมาบวกกับขิงเว้ยเป็นกลิ่นที่น้ำหอมผู้ชายทั่วไปจะใช้กันเยอะมากๆ กลิ่นนี้เลยเพิ่มความเท่เข้ามาด้วยการใส่ amber tobacco เข้ามา amber คือการผสมกันของยางไม้มาบวกกับวานิลา มันก็จะทำให้เกิดความอบอุ่นในน้ำหอม เหมือนเวลาคุณดู Jurassic Park มันจะมี amber อยู่ใช่ไหมความรู้สึกของการดู amber นั้นน่ะเนี่ยมันคือความรู้สึกอุ่นที่คุณจะได้จากน้ำหอมฉะนั้นเนี่ยกลิ่นนี้ผมจะนึกถึงตามโฆษณาเป๊ะๆเลยแมทธิวแมคกอนเฮนะฮะขับจะไม่ผิดจะอีคูปมาที่โรงแรมหนึ่งแต่งตัว sophisticate เสื้อขาวเดินเข้าโรงแรมอย่างมั่นใจมีปาปารัสซี่ถ่ายรูปและสุดท้ายเขาก็แค่อยากจะผ่อนคลายกับตัวเองนะครับถอดเสื้อนอนที่เลา ไม่ใช่นอนที่เล้าไม่ใช่เล้าโรงแรมงั้นถอดเสื้อนอนที่ห้องของเขามันคือกลิ่นของผู้ชายมั่นใจผู้ชายที่รู้แล้วว่าชีวิตเขาต้องการอะไรประสบความสำเร็จแล้วกลิ่นมันให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยครับถ้าใครจะไปเดทไปบาร์อะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นหัวหน้า ซี อี โอ ฉีดทำงานมันคือ the best ที่สุดที่คุณจะหาได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยถูกที่สุดใน list นี้ฝีมือในการปรุงหรือวัตถุดิบคุณภาพอ่ะไม่ต่างจาก สี่ห้า กลิ่นที่ผมพูดมาซึ่งราคาเกือบหมื่นทั้งนั้นนะครับกลิ่นนี้สู้และชนะได้สบายครับผมเลยให้เป็นอันดับที่หนึ่งครับสำหรับคนที่ต้องการน้ำหอมในหน้า winter ถ้าคุณอยากเป็นแมทธิวแมคกอนเฮเปลือยกายกลางเล้าใช่ครับแหมต้องกลิ่นนี้เลยครับ Dolce Gabbana The One ครับอันดับที่หนึ่ง จบไปแล้วครับกับสุดยอดน้ำหอมสำหรับ winter นะครับที่จะสร้างบรรยากาศความหนาวกี่โมงของประเทศไทยให้เกิดขึ้นจริงได้นะฮะถ้าเกิดคุณนะครับมีน้ำหอมที่คุณชอบใช้ในอากาศเย็นๆ หรือวันที่คุณเฉลิมฉลอง festive อะไรอย่างนี้ คอมเมนต์มาด้านล่างได้ครับ Scent of Byrd ก็อยากจะได้น้ำหอมใหม่ๆเหมือนกันครับก็อยากจะลงไปอ่านป้ายยาให้เพื่อนๆที่กำลังหาน้ำหอมหน้าหนาวอยู่นะครับลงไปเสพที่คอมเมนต์ได้นะครับหลังจากดูคลิปผมเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปน้ำหอมรีวิวแบบนี้ครับฝากติดตามช่อง YouTube Scent of Byrd นะครับถ้าคุณดูแล้วชอบนะครับฝากกดติดตามนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพราะการกดกระดิ่งเนี่ยเวลาผมออกคลิปใหม่เนี่ยจะมี noti แจ้งเตือนไปที่คุณเลยนะว่าผมออกคลิปใหม่แล้วจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ถ้าใครคิดถึงผมอยากดูคลิปสั้นๆ ผมมี Instagram Reels นะครับแล้วก็ TikTok นะครับฝากไปติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้เซเว่นต้องไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับจะเป็นคลิปอะไรครับบ๊ายบาย